ที่มองเห็นเม็ดผักบ่ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาดู วิธีการปลูก ของชาวสวนที่เขาปลูกผักขายเนาะแต่ไม่ใช่สวนป้ายาดอกเด้อมาดูเขาเออเราจะได้เอาไปเป็นแบบอย่างอันนี้เขาหว่านไปแล้วน่าจะเป็นแมงลักนะ เจ้าของสวนเขาก็กลับบ้าน
แมงลัก แมงลัก
น่าจะเป็นแมงลักเออแมงลักอะไรตาบอกแมงลักเออตากล้องบอกแมงลักเห็นกระป๋องเห็นซองอยู่แต่เราก็ไม่สามารถเอามาให้ดูได้เนาะเพราะว่ามันมี อันนั้นของเขาอยู่เนาะ คือเขาหว่านไปแล้ว เป็นแปลงของแมงลัก เจ้านี่เขาจะปลูกขายเดี๋ยวขึ้นแล้วงามๆเดี๋ยวป้ายาจะพามาเบิ่งอีกทีหนึ่งอันนี้น่าจะลงไปได้เมื่อ ได้สักสองสามวันแล้วมั้งนะดูดูจากขี้ดินนะ แต่ว่าทำไมก็ไม่มีรอยเปียกฝั่งนี่ฝนไม่ตกปะ ไม่มีรอยเปียกเหมือนทางบ้านป้ายาทางบ้านป้ายานั่นฝนตกเนาะฝนตกตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานนี่ฝนตกทั้งมือเลย ก็เลยมาดูพอเข้ามาแล้วอู้ทำไมดินเขาแห้งแท้ แสดงว่าทั้งนี้ไม่มีฝนเดี๋ยวจะมาดูเด้อเดี๋ยวว่าเขามีจะแปลงอันนี้เขาทำแปลงเขาขาวๆเนาะ มันไม่น่าจะเป็นแมงลักมดหนึ่งสองสามทั้งนี้นะสามแปลงมันจะเป็นล็อกล็อกล็อกของเขาฝั่งนู้นก็อีกสามแปลง แต่เคยเห็นเขาปลูกเนี่ยจะเป็นกะเพราหัวละพาแมงลัก เอ่ออะไรนะ อะไรอีกอันหนึ่ง นั่นแหละในพวกพักแพ้วอย่างนี้แหละเพราะว่าเจ้านี่เขาปลูกเขาส่งเขามีค้าส่งตลอดเนาะแต่เขานี่มารอบนี้นะคือเขาไถแล้วเขาเตรียมปลูกใหม่
เห็นยี่หร่าพร้อมเด้
เออบางทีก็มียีราด้วยเด้ บางทียีราแปลงหนึ่งของเขาหนูงามงามใบใหญ่ๆ เขานี่ อันนี้เขาหว่านเม็ดลงไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็น เป็นผักอะไรมั่งเนาะแต่จะเป็นแมงลักมดนะไม่น่าใช่เนาะแต่ตรงนั้นนะมันมีซองของเม็ดผักอยู่น่าจะเป็นแมงลักสองแปลงนะแต่อีกสามแปลงหลังเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวพอเวลาขึ้นเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้อยู่ไกลกันสักเท่าไหร่ ยังไม่มีขึ้นเลยแสดงว่าเพิ่งหว่านไปแน่เลย เพราะว่าถ้าหว่านเป็นอาทิตย์เราต้องมีแตกมีงอกมั่ง เขาปลูกหลายอย่างทุกคนเนาะมันก็การันตีไม่ได้เพราะว่าเราเห็นซองแค่แปลงข้างหน้าโอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวป้ายาไปดูตรงนี้ก่อน เห็นกระป๋องเขาแล้ว ว่าเป็นอะไรกันแน่ กระป๋องแมงลักทุกคนอันนั้นก็กระป๋องหนึ่งข้างหน้านู่นก็กระป๋องหนึ่งแสดงว่า โซนนี่เป็นแมงลักหมด เขามีเขามีตลาดส่งเขามีขาประจำเนาะ ถึงผักจะล้นตลาดเขาก็หลับประจำ เขาก็เลยต้องเพาะเยอะๆเผื่อเวลานาแล้งเนี่ยผักจะผักจะแพงเป็นพวกกะเพราแมงลักโหระพาเนี่ยเพราะว่าบางคนไม่มีสถานที่ปลูกเนาะไม่มีน้ำแต่ตรงเนี้ยเขาเป็นใกล้คลอง ใกล้ห้วย เขาปลูกได้ตลอดเนาะ อย่างเรานะไม่ได้อยู่ในแหล่งน้ำนะเราปลูกถ้าเราจะหาขานะถ้าเราจะปลูกขายนะมันยากตรงไหนยากตรงเราไม่มีแหล่งน้ำพอหน้าแล้งปุ๊บผักเราจะไม่มีให้เขา เขาก็จะไม่ค่อยอยากรับแล้ว เขาต้องการ คนที่แบบส่งให้เขาได้เรื่อยๆได้ตลอดเนาะ บ่แม่นว่าผักขาดตลาดไม่มีก็ไม่มีให้เขาเออมันก็จะประมาณนี้คราวนี้ตรงบ้านป้ายานะมันมีแค่บ่อน้ำบ่อน้ำที่เราจกไว้ใช้น้ำเนาะ บ้านป้ายายังไม่มีประปาถึงเลยได้เพิ่งจะมาเดินประปาเมื่อวังนี่แหละ แต่ยังไม่ได้ต่อแค่เดินมาเฉยๆเดินท่อมาเฉยๆไม่มีน้ำมา <laughs> คราวนี้เราก็เลย มาดูเขาว่าเขาปลูกอะไรมั่ง พอมาถึงเขาปลูกไปแล้ว
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งป่านี้ที่มัน
เดี๋ยวเราจะไปเบื้องป่าที่เขาตัดขายเมื่อวานนี่เรามาแต่
อืม ตัดเมื่อวานนี้มั้ง
เขาตัดไปแล้วเนาะเขากำลังตัดเราก็เลยไม่อยากเข้าไป เพราะว่าบางคนเขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายนะ เออเราก็ถ่ายเขาไม่ได้นะ บุคคลที่สามนะป้าเดี๋ยวเราจะไปดูแปลงนู้นฝั่งนู้นแหละนี่ไงป่าที่เขาปลูก อันนี้คือกะเพราเขาตัดไปเมื่อวานกะเพราอย่างเดียว ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ยี่หร่าทุกคน เห็นไหมถ้าเราปลูกกินเราจะปลูกแค่ต้นเดียวยี่หร่าเนาะอันนี้คือเขาปลูกขายเป็นอาชีพ เขาขายประจำใช่ไหมเขาปลูก ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาพอได้ตัดนี่มันไม่ใช่น้อยๆนะอุ้ยร้อนมากเลยทุกคนวันนี้แดดร้อนจัดแป๊ดเลยฝนจะลงอีกมั้ง อุ้ยตา ยอดกระถินไหม
อืม
เห็นอะไรก็จะอยากเก็บไปหมด ยอดกระถินงามงามคุณที่เขาตัดออกเห็นไหมนี่กำลังงามเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาพรวน พรวนเพื่อก็งามเลยแหละ ยีหลามัน อันนี้กะเพราคือเขาตัดไปแล้วเนาะ เดินลุยเลยนะ ไม่ใช่อะไรหรอกคือ เหมือนเขากำลังจะโหลดด้วย
โอ้ อันนี้แมงลัก
อันนี้แมงลัก
บ่แม่นเขายังบ่ทันได้เฮ็ดหุ้น
อันนี้นะ เป็นแมงลัก
เขายังไม่ทำรุ่น
แมงลักที่เขามาตัดเมื่อวานเขายังไม่ได้ทำรุ่นเดี๋ยวเขาจะมาพากันมาถอน เพราะว่าสองคนผัวเมียเขาขยันอยู่เนาะ แต่อย่างเราเนาะอุ้ยยาลกขนาดนี้มันจะไหวไหมเนี่ย พี่เห็นไหมทุกคนดูด้วยแมงลัก ถ้าปลูก หน้าฝนจะเป็นแบบนี้ เขาเขาปลูกทีนะ
ตายเหี่ยว
แต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ต่อให้เอาอะไรมา ใส่มาแก้ก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าดินเขาปลูกตลอด ทำยังไงก็แก้ไม่หาย เพราะป้ายาเคยปลูกขายแล้วมันมันมันขาย มันขายแล้วมันมาตายแบบนี้แหละป้ายาถึงเลิกปลูก เพราะว่ามัน มันไม่คุ้ม ยาก็โรคโรคเลยแต่เขาจะเป็นแบบนี้เลย พอกำลังจะได้ตัดงามๆแบบนั้นน่ะ เขาก็จะเหี่ยว เป็นแบบนี้ ดินมันแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเนาะ บางคนจะว่า เอ้า ทำไม พักดูขี้เหร่ดูดูในกล้องเนี่ยจะมองขี้เหร่แต่ว่า จริงๆ ถ้าเขาถอนหญ้าออกงาม ใบใหญ่ ถ้าพองามเยอะๆ งามจัดๆปุ๊บ เราจะได้ตัดจะเห็นเงินแล้วนะ ก็จะมีอาการเหี่ยว เขาเรียกโคนเน่าเนาะ พอเราถอนออกมาดูใส่ในของต้นไม้ต้นแมงลักอะนะเขาจะโดน คล้ายๆเขาเรียกเสี้ยนดินนะเจาะเข้าไปกลางลำต้นเลยทุกคน อันไหนเหี่ยวๆนะนั่นแหละถอนดูได้เลย แต่อันนี้ของเขาไม่กล้าถอนหรอก โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าร้อน แดดวันนี้ร้อนมากไปแล้วจ้า บ๊ายบาย